ค่ะเอาเลยนะ นี่จ้า มันมีใกล้ซอบซอบก่อน เราใกล้แปดที่มาแต่ว่ามีป่านิดเขามาบอกว่าให้รวมด้วยช่วยกันรักสามวันใกล้โลแปดสิบบาทรวมกันในปะนั้นแล้ว
อืม
แต่ว่าก็อื่นกันนะเนี่ย
แล้ว แล้วในช่วงตรุษจีนนี่มีมีแนวโน้มจะเพิ่มราคาไหม
จีนกัน ก็เนี่ยต้องใช้คนใกล้มากกว่าคนซื้อมา
อ๋อ
อืม
คนขายไม่กว่าคนซื้อคือเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ
ก็คือใกล้ๆก็อยากมาใกล้ตอนตรุษจีนปะนั้นแหละ
อ๋อ
ตรุษจีนใกล้ดีแต่ว่าไม่รู้อีใกล้ดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่า มันนั่นนั้นไก่ไก่ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้ก็ใกล้ประหยัดประหยัดนะคนซื้อก็ประหยัดด้วย
อืม อืม ไม่แล้วราคาจะปรับไหมตรุษจีนหรือว่าไม่
ก็ก็ราคาคงเดิมแต่ว่าคือเขาเขา แบบว่าคล้ายๆอยากให้ลูกค้ามาซื้อเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีห้างมีอะไรเยอะแยะ
อืม อืม
ก็เขาบอกว่าให้ราคากลางๆอย่าขึ้นมากเกินไปแบบนั้นนะ
อืม แล้วตอนนี้ตอนนี้ขายของเป็นไงบ้าง
ก็ให้ ก็เงียบๆขายเงียบๆเหมือนกันส่วนมากบางทีเขามาซื้อคนละครึ่งอะไรกันบ้างแบบนั้นเลย
ขายไก่เป็นไง อืม อืม
บ้างเขาก็ประหยัดก็ซื้อคนละครึ่งกันบ้างส่วนมากแต่ว่าช่วงนี้มันหมดหมดเงินแล้วแหละหมด ไม่ใช่คนเขาใช้จ่ายกันเกือบหมดแล้ว
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเจ็ดพันนี้มันต้องกว่าจะถึงก็วันที่สิบแปดนี้
อืม
อืม
ก็คือว่าโครงการคนละครึ่งอะดีคือคือเขามาใช้ซื้อ
ก็ก็
ซื้อของกันหมด
คนเขาประหยัดเขาก็จ่ายคนละครึ่งก่อนแบบนั้นนะ
อื ม
จ่ายคนละครึ่งก่อนถ้าว่าไปซื้อเงินสดก็ต้องจ่ายเงินนอกอีก
อืม
แต่ว่าเขาก็ใช้คนละครึ่งไป ประหยัดไปตามนั้น ตอนตรุษจีนมันก็เยอะหน่อยเลย
อืม
เป็นร้อยแต่ว่าช่วงธรรมดาก็สิบยี่สิบอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อวันจ่ายพอดีวันสิ
นี่นี่เห็นไหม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 
อืม
ก็ให้ขายโลแปดจะขายแปดสิบห้าถ้าใครซื้อเครื่องในด้วยก็เพิ่มอีกสิบบาทแต่ว่าเขาบอกว่าได้กำไรน้อยๆเผื่อว่าคนจะได้มาซื้อที่นี่บ้างไม่ต้องไปซื้อในห้างอะไรแบบนั้นนะ
อืม
ส่วนมากลูกอะไรแบบนั้นไก่ต้มเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ไหม หลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้ยังยังใหญ่อยู่แต่ถ้าว่า ช่วงตรุษจีนนั้นเขาจะเอาตัวมันมีช่วงโปรโมชั่นแจมๆ แต่เต็มเชียว
อืม
ผักไม่แพงแต่ช่วงหลังไม่รู้ แต่ช่วงตอนนี้ยังไม่แพงอยู่ ได้ได้จ้า เลยไหมคะ เองเพื่อนเขา ไอ้นี่ใช้แป้งบด